สวัสดีครับพบกับห้องการทดลองเราอยู่กับปูนิบ อี พี ในเกม One Punch Man The Strongest ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูศึกดวลประจำสัปดาห์และผมได้อยู่ฝั่งปีศาจ <laughs> ตั้งแต่ผมเล่น One Punch Man The Strongest มานะครับผมผมได้อยู่ฝั่งปีศาจห้าสัปดาห์ติดเลยนะฮะ ผมอยากไปอยู่ฝั่งฮีโร่บ้างต้องบอกเลยนะครับว่าทีมปีศาจของผมในสัปดาห์นี้ไม่ได้ปั้นนะครับผม ความแข็งแกร่งก็จะเท่ากับสัปดาห์ที่แล้วเลยนะฮะเพราะผมเอาพลังงานม่วงไปกิจกรรมตะลองท่องเที่ยวทุย เพราะผมเอาพลังงานม่วงไปทำกิจกรรมตะลอนท่อง เย่ ก็เลยไม่มีพลังงานม่วงใช้กัน และผมก็ได้ปั้นฮีโร่สำหรับตีบอสนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้มีบอสตัวใหม่เข้ามานะครับผมนี่เรายังพลังตีที่สิบล้านอยู่เลยนะครับถือว่าโคตร เค เอฟ ซี นะฮะยังไงฮะไก่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่สามสิบสองทีมสุดท้ายกันดีกว่านะฮะ โดยที่ผมได้เจอกับคุณจัวซีดนะครับผมมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผม ไปดูกันต่อสู้กันเลยดีกว่าครับอันนี้เป็นเทปนะครับผมเนื่องจากว่า วันเสาร์เราไม่ได้อ่านนะครับเราก็เลยมาอัดวันนี้แทนแล้วยังไงต่อครับผมคุณจั่วซีดจะสู้กับเราได้หรือเปล่าครับตอนนี้ใครได้เปิดก่อนผมได้เปิดก่อนจากโกลิบาปล่อยพิษไปสามแสนเก้าครับผมแล้วยังไงต่อครับมันเออราชาทึลึกไปเก้าแสนเจ็ดนะครับผมแล้วทีนี้โกลิบาเออกูอะไรของกูเนี่ยโอ้โหเกโรเราอันตีไปครับผมต่อยไปหนึ่งทีดีครับด้วงส่วนนี้ยังไงครับผมปล่อยพิษมาหนึ่งทีแล้วโดนเพิ่ม damage ของจากทีมเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไงต่อครับโอ้โหเขาได้เปิด skill มากผมแต่ละโดนสะท้อนไปจึงแต่ไม่เจ็บไม่คันครับผมแล้วอือหือ กี่น็อตล่างคนมาครับผมแต่ว่าหายไปใน รวดเร็วแล้วชนี้เราได้ชนะทีเรียบร้อยครับผมแม่ภาคอะไรของเขาฮะ และเราก็ได้ผ่านรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายจากคุณจั่วซิดไปนะครับผมขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันครับ หลังจากที่เราผ่านคุณจั่วซิดไปเราก็มาเจอกับคุณแก้วนะครับผมแก้วนะฮะแม่ และฝั่งปีศาจคนที่โดดเด่นก็จะมีคุณฟูน่ากิวอันดับหนึ่งนะครับผมคนนี้นะฮะ แล้วก็มีคุณ เอ็น เอ็น นะครับผมเขาก็จะอยู่กิวอันดับหนึ่งกันหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปดูกับฝั่งคุณแก้วกับปูนิมอีปีมาดวลกันก่อนครับผมช็อตนี้ยังไงครับคุณแก้วนะฮะไม่ใช่คุณแก้วแล้วช็อตนี้ผมได้เปิดก่อนโดยเกินบัสปล่อยพิษเข้าไปหนึ่งทีครับผมลมหายใจกดเอ้าทำไมไม่มีภาพอนิเมะวะ ฟันไปฟันไปโอ้ไม่มีภาพอนิเมะเฉยเลยกูไปปิดภาพอนิเมะตรงไหนเนี่ย เอ้า ไม่มีอนิเมะเจอเลยใครปิดวะโอ้ผมปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเคต่อสู้ต่อไปครับผมเปิดอนิเมะก่อนนะครับเพื่อให้ความสะใจจะกินด้วงต่อยธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมคุณแก้วตายไปสองตายไปสามแล้วนะครับผมส่วนนี้ยังไงครับโดนพิษไปแต่ว่าจะทนไหวหรือเปล่าทนไม่ไหวนะครับพิษบาดแผลตายก่อนแต่ดูสะท้อนเป็นเจไม่เป็นไรครับผมฝั่งเขามี จีนัทนะครับผมฝั่งเขามีจีนัทอยู่นะฮะ จะใช้ร่างคนหรือเปล่าหัวตายหมดเหลือแค่มันม่วงเพียงคนเดียวแต่ว่าไม่มีเฮ้ยไม่ได้ใช้ร่างคนว่ะเฮ้ย ทำไมเขาไม่มีเขาไม่ได้ใช้คอจีนัทเหรอฮะโอ้เขาใช้คอของไทเลลึกแทนนะผม และผมก็ชนะคุณแก้วเป็นที่เรียบร้อยนะผมถือว่าโชคดีนะฮะที่เราไม่เจอกับคู่อาลีไม่อย่างนั้นกูแห้งนะครับเพราะว่าพลังเขาเยอะกว่าเราและเราก็ผ่านรอบแปดทีมสุดท้ายเข้าไปมาเจอกับหัวหน้ากิวอันดับหนึ่งครับผมหัวหน้ากิวอันดับหนึ่งบอกว่าเฮ้ยโบ มึงไม่มาอยู่กับกูมึงต้องโดนกูตบเละอย่างขี้นะครับผม คือคุณคนนี้นะครับเขาได้ชวนเราเข้ากิวของเขานะครับคือกิวอันดับหนึ่งเขาได้รวบรวมคนเก่งๆเข้าไปนะฮะแต่เราไม่เราอินดี้เราไม่เข้าครับผมโอเคครับผมก็ถึงเวลาที่จะมาดวลกันแล้วครับผม ซึ่ง โกฮิซึฝั่งเขาต่อยเข้ามาอย่างแรงครับผมสามล้านหกผมตายไปหมดเหลือแค่สองตัวผมด้วงของเราโดนต่อยเข้าไป ปิวกลับไปแต่ว่ายังไม่เจ็บไม่คันครับผมแล้วทะเลลึกต่อยเข้าไปแต่ว่าติดไม่ย่อท้อผมเราก็เลยยังไม่ตายนะครับด้วงของผมนั้นติดไม่ย่อท้อแล้วฮิวเริ่มกลับมาตื้อตายอยู่ครับผม มัวมาถึงต่อยเข้าไป ไม่เจ็บไม่คันครับผมเลือดไม่ลดเลยจริงๆโกคิซึของเขา ขันสารขาวเข้ามาครับผมแล้วยังไงต่อครับยังไงต่อครับแม่แต่ว่าลูกของเรายังยืนอยู่ครับผมแต่ว่าบัตรโกกิซึจากเขาต่อเข้ามาหนึ่งทีแล้วติดไม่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 ย่อท้อแล้วผมแล้วดวง ตีกันมาลอยไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมแล้วเขาทะเลลึกไป แต่ผมเลือดเหลือน้อยมากแล้วทะเลลึกกลับไปตืบ ไม่เข <laughs> ไม่อะไรเลยครับผมไม่เจ็บไม่คันเลยครับแขนยังกระท่อนหินท่อนไม้ แล้วก็พ่ายแพ้คุณหัวหน้ากิวอันดับหนึ่งครับผมโดนเรา ตบเราสั่งสอนไปข้อหาไม่เข้ากิวจากเขานะครับ คุณคนนี้นะครับต้องบอกว่าผมเห็นเขาเป็นปีศาจอันดับหนึ่งเลยนะนอกจากคุณโหดเมื่อจำเป็นนะครับซึ่งโหดเมื่อจำเป็นเขาไม่ได้มาฝั่งปีศาจนะครับเขาได้ไปฟิวฝั่งฮีโร่ หลังจากที่เราพ่ายแพ้เข้าไป ก็ถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับผมมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผม เออคนก็รู้เลยว่าเฉลยเลยว่าแต่ไม่เป็นไรครับผมมาดูความมันกันดีกว่าครับความมันของเซิร์ฟสามร้อยสี่สิบนะครับผม กับหัวหน้ากิวอันดับหนึ่งและคุณ เอ เอ็น เอ็น นะครับผมต้องมาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมหัวหน้ากิวอันดับหนึ่งเขาได้ปล่อยครับครับนี่คือการดูระหว่างกิวโอ้แต่สาหร่ายของพวกเขาเร็วกว่านะครับผมแล้วปล่อยพิษไปถึง สองสามตัวแล้วชุดนี้อื้อหือคุณ เอ เอ็น นี่เขาเร็วกว่ามากๆเลยครับผมแต่ว่ามาโกคิซึต่อเข้าไปตืมสามล้านหกเช่นกันนะครับผมแต่ว่าทีมยังอยู่ครับโอ้โหไม่เหมือนกูกูตายหมดเหลือสองแต่ทีมเขาเหลือสี่นะครับผมยังไงต่อครับยังไงต่อฮะเอ้ยเอ้ยโอ้โหแรงโพนะครับผมคุณเอ็นเอ็นก็ถือว่าโหดเกินนะครับผม เอ็นเอ็นนะครับผมเอาแวกก็ยังสู้ฟอร์ฟัดฟอร์เบียงได้ครับผมแต่ว่าฝั่งของคุณหัวหน้าเกียวอันดับหนึ่งเขาแรงเกินไปนะครับผมสำหรับ โกเคสึของเขานะฮะทีสามล้านนะครับผมแหมถือว่าแรงมากสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะฮะแล้วยังไงต่อครับโกเคสึเขาได้ต่อยอีกทีครับผมชนนี้ยังไงครับผมบุ้มบับบุ้มบับอืมก็เอาดิครับ แม่น่าเสียดายที่คุณเอ็นไม่เอา ไม่เอาทะเลลึกไปต่อยโกเคสึนะน่าจะเอาไว้ฝั่งข้างบนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะต่อยเข้าหรือเปล่าครับขนาดต่อยด้วงก็ยังไม่เข้านะครับผมโอ้โห คุณ หัวหน้าเกียวดับหนึ่งนี่มันของจริงจริงๆนะฮะแม่ ต่อยมาหนึ่งทีดิ เอาไปอีกทีดิโหดนะโอ้โหถึกทั้งคู่นะครับผมทั้งด้วง ของคุณ เอ็นเอ็นและคุณ หัวหน้าเกียวดับหนึ่งนะครับเอ้ยเอาไปดิปื๊บ ยังไงครับผมใช้ passive แต่ว่าเอ้ยเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่แต่ว่าอืมไม่ตายผมด้วงถึกมากนะครับผมตอนนี้เหลือแค่เพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับสำหรับคุณ เอ เอ็น แต่ว่าถือว่าสู้ได้สูสีคู่ขี้มากครับผมเจอกับ หัวหน้าเกียวดำหนึ่งแบบนี้โอ้โหสุดยอดอ๋อ แล้วนะครับก็ได้คนชัยชนะนั่นก็คือหัวหน้ากิวอันดับหนึ่งนะครับผมต้องมาดูฝั่งทางซ้ายกันบ้างนะครับผมว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมระหว่างคุณ ซีโร่กับคุณ คนจีนคนนี้นะครับผมนี่ฮะเป็นคนต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมแล้วกิวก็คือ กิวของ ลีเจนนะครับผมกิวอันดับหนึ่งนะครับเขาได้รวบรวมคนเก่งๆเข้าไปในเซิร์ฟนะครับ และได้เชิญชวนผมด้วยนะแต่ว่าผมไม่เข้าตอนนี้ยังไงครับผมปล่อยพิษไปหนึ่งทีครับผมสำหรับคุณซีโร่โอ้โหใช้แผนเดียวกับผมนะฮะแล้วไงต่อครับ ปืดแรงโพนะครับผมเล่นสาย damage นะครับผมแม่กิโลสาย damage ตรงนี้ต่อยตายแรงจริงๆทำไม damage กูไม่แรงแบบนี้แล้วโกเคสึต่อยเข้าไปครับผมติด critical แต่ว่าไม่เจ็บไม่คันครับผมอือยังไงครับมันยังไงครับ ต่อยไปหนึ่งทีโอ้โห ยังไงยังไง ยังยืนอยู่ครับยังยืนอยู่แล้วอือฟินิกแมนขอ พ่นไฟไปหนึ่งทีจืบตายเปล่าตายไปสองตัวครับผมโอ้โหเขาเอาด้วงไว้หลังนะครับเพื่อให้ความถึกความ ฟินิกแมนไม่ต้องลงครับผมแล้วชนี้ยังไงต่อ ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม เอาแว่เอาแว่ ต้องมาดูศึกชิงแชมป์กันดีกว่านะครับระหว่างคุณหัวหน้าเกียวอันดับหนึ่งกับคุณซีโร่นะครับผมว่าใครจะอยู่ใครจะไปถึงเราจะรู้ผลแล้วแต่เราต้องมาดูความมันกันฮะ <laughs> เป็นอะไรวะ ขอนิดนึงนะฮะ ขอนิดนึง คือหัวหน้ากิลด์อันดับหนึ่งตัวที่โหดมากก็คือโกเคสึนะครับผมตีทีสามล้านหกนะฮะส่วนคุณซีโร่นั้น คนที่โหด damage จัดๆนั่นก็คือเกียโรเกียโรนะผมตีทีหายหมดต้องมาดูว่าโกเคสึกับเกียโรสุดโหดสุด damage สุดแรงใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมต้องมาดูกัน เอาวะ เอาวะ เอาตอนนี้ครับผมปล่อยพิษไปหนึ่งทีเพิ่ม boost damage นะครับผมติดพิษสามตัว boost damage อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วตีไปหกตัวปึ้งโอ้โหล้านหกครับผมทีมเขาโหดเกินนะครับถือเกินสำหรับคุณฟุนาเกียวอันดับหนึ่งยังไงให้โบรให้โบร เออต่อยไปหนึ่งทีอุ้ยแต่ว่าเจ็บอยู่นะทะเลลึกเจ็บมากนะครับผมแล้วชนี้อืออือโห แรงเกินครับหมัดโกเคสึตัวเข้าไปแต่ว่าฝั่งเขาก็ถึกนะครับผมตายแค่ตัวเดียวแต่ไงครับโดนพิษปล่อยไป สายพิษนะครับผมสายพิษเหมือนผมเลยแต่ว่าโหดจัดโหดกว่าผมนะฮะตอนนี้ยังไงครับผมยังไงครับผมใช้พิษปล่อยไปทีละ ไปทีละหน่อยนะครับไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันพูดอะไรคือใช้พิษเพื่อคือ damage โดยตรงทำอะไรเขาไม่ได้ก็เลยใช้พิษทำแทนนะครับผมแล้วช็อตนี้ต่อยเข้าไปแปดแสนโอ้โหตายหมดเหลือแค่ด้วงคนเดียวแต่ด้วงหิวเริ่มกันมาผมแล้วช็อตนี้ยังไงต่อครับโดนต่อยไปแล้วด้วงขอต่อยคืนหนึ่งทีแล้วหิวเริ่มกันมาครับผมสามเออเอาไปเอาวะเออสวยสามแสนครับผมสามแสนหกหมื่นสี่หมื่นก็เอาเข้าไปครับผมจนนี้นะครับไม่มีคอของเกโรใช้แล้วครับผมเลือดไม่หิวกลับมาแล้วนะฮะโดนต่อยไปหนึ่งทีด้วงยังไงครับผมแม่ต้องบอกเลยว่าโกเคสึ เอ้ยอะไรวะเกโรเกโรนั้น damage ไม่แรงพอที่จะเอาโกเคสึฝั่งเขาได้นะครับผม โอ้โหคุณซีโร่แต่ต้องบอกว่าเป็นไอดอลของผมเลยนะครับใช้ทีมคล้ายๆผมเลย แม่ อะไรนะโกลิบาสกับโกเคสึสาย damage เหมือนผมเลยนะฮะแต่ว่าโหดกว่าเยอะ <laughs> แล้วยังไงต่อครับดวงยังยืนอยู่ยืนอยู่ถึง turn ที่เท่าไหร่ครับดวงของเรายังไง มันโกเคสึต่อยไปเออเออ แม่คุณซิโร่ถือว่าโหดจัดจ้านอยู่นะครับผมแต่คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปีศาจอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ โอ้ย เฮ้ย โอเคครับผมหลังจากที่เราดูของฝั่งปีศาจเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะมาพาทุกคนมาดูฝั่งฮีโร่กันบ้างนะครับผม และนี่ก็คือฝั่งฮีโร่แล้วครับผมต้องบอกเลยครับว่าเพิ่งมีตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คือ G N O T เอส เอส อาร์ นะครับผม แม่ต้องมีทั้งสองคนนะครับผมทั้งแชมป์และรองแชมป์นะครับผมมาดูกันว่ามันจะดูเดือดกันขนาดไหนนะครับผมสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะครับไม่ได้พลังเวอร์แต่ว่ามันมากครับผมมีการพลิกมาพลิกมาไม่ได้ตัวครับผมเขาเรียกว่ามีความตื่นเต้นอยู่นะครับผมฝั่งแชมป์กับฝั่งรองแชมป์นะครับผมฝั่งแชมป์นั้นใช้คอของซอมบี้แมนนะครับส่วนรองแชมป์เขาใช้คอของเด็กนะครับผมต้องมาดูความแตกต่างกันนะครับผมแล้วช่วงนี้ครับกาโลต่อยเข้าไปปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ตายเกือบยังไม่ตายเว้ยยังไม่ตายเว้ยยังไง โอ้เขาใช้แทงท้องผมทำให้กาโลไม่สามารถทำให้โล่แตกได้นะผม damage เพื่อศูนย์เปอร์เซ็นต์นะผมยังไงครับกาโลฝั่งรองแชมป์ปล่อยไปไปเจ็บอยู่นะครับผมเจ็บอยู่แต่ว่าไม่เจ็บไม่คานครับผมยังไม่ตายแล้วช่วงนี้ครับจีนอตเนนาต่อยเข้าไปปึ้งสี่ล้านแปดนะผมโอ้แรงปืนและจีนอตเนนาฝั่งรองแชมป์เขาได้ต่อยเข้าไปปึ้ง โอ้โหสามล้านสี่ก็แรงอยู่ครับโอ้โหแรงกว่าโกคิสึนะครับผมต้องบอกเลยโอ้โห จีนอตเนนาฝั่งรองแชมป์นี่อะไรนะฮะ สามดาวนะครับผมส่วนโกคิสึนี่สี่ดาวกี่ดาววะ ดูก่อน โกคิสึนี่ห้าดาวนะครับผมส่วนจีนอต แค่สามดาวเท่านั้นแต่ว่าแรงกว่าโกคิสึแล้วนะครับผมโอ้โห มันสุดจัดในย่านนี้จริงๆนะครับผมและหลังจากที่เรา ต่อสู้กันมาเหนื่อยมากมายนะครับแล้วก็เชียร์กันไป เราก็ได้ แท่นไฟมาแล้วผมสิ่งที่ผมจะแลกนั้นก็คือ นี่ครับขอเลย ตอนนี้มีอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับผมอ๋อ เหลือแค่ยี่สิบห้าเท่านั้นนะครับเราจะได้เอาไปอัพ และเนื่องจากผมได้ติด top แปดในศึกปีศาจนะครับผมก็เลยทำให้ผมได้กรอบสุดเท่เจ็ดวันแล้วก็ เพชรอีกมากมายนะครับผมแม่ ดีจริงๆเลยนะครับแล้วเราก็ใส่กันเลยทีเดียวนะครับผมใส่ไปแล้วนะครับแม่หล่อจริงๆไอ้หมอนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าสนุกกันพอสมควรนะครับสำหรับศึกดวลเซิร์ฟสามร้อยสี่สิบก็ยังเป็นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับมีแพ้มีชนะกันบ้างนะครับผมแต่แล้วสายฟรีก็สู้สายเติมไม่ได้อยู่ดี แม่ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ นักสร้างเกมเอ้ยนักแคสเกมคนน้อยๆคนนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เจอกันใหม่เมื่อชาติสงกรานต์ครับผมบ๊ายบาย